โอเค จะได้ดูสองหน้าต่างไปด้วยกันเลยนะ ทีเนี้ยคือทำไมผมไม่บอกว่า สองหกสี่สอง ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นแนวต้านเก่า ทีเนี้ยถ้าข่าวออกเนี่ย คุณก็รอหลุด สองหกสองเจ็ด หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น เอช วัน ใช่ไหม อ่า ถ้าเกิดว่ากรณีเราเราไม่อยากเข้าเลย อันนี้เข้าไปแล้วกำไรไปแล้วนะ โอเค ขอปิดก่อน เอาปิดไม่ได้อีกเอาลาก ปิดได้เดี๋ยว ปิดได้ โอเค คือคุณอยากให้คุณ pending ไว้อย่างนี้ สมมุติว่า คุณ M สมมติ M สามสิบ ก็ได้นะ ทีนี้ให้ให้ตั้งเปิด grid panel ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ gap เข้าไปสักยี่สิบห้าลองดูก่อน การซอยลงเนี่ยแนะนำให้ซอยถี่นะครับ แต่ซอยขึ้นหรือ sell limit ให้ซอยซอยไม่ต้องถี่ นะครับ อันนี้ต่ำกว่าเส้น trend line ไหมยังไม่ต่ำใส่ให้ต่ำกว่านะครับ อ่า ทีนี้ก็ใกล้เคียงแล้วเห็นไหม ดูดูจอกลางนะ เห็นป่ะ ซึ่งมันจะไปประจวบกับสองหกสองเจ็ดพอดีเห็นป่ะ เห็นป่ะ ถ้าเกิดกลัวมันมันลงแล้วย่อก็ใส่แม่งเป็นสี่ห้า pip ไปเลยอ่ะ ให้ตั้งกว่า trend line ให้ต่ำกว่านี้อีกได้ยิ่งดีนะครับ อารมณ์เหมือน breakout แล้วลงมาแล้วก็กินกินกำไรแล้วก็เลิกไปเลย เห็นไหมครับ ถ้าดูใน เอช โฟร์ เอช วัน เนี่ยมันจะใต้ trend line พอดี ทีนี้ถ้าเกิดว่าข่าวออกแล้วย่อขึ้นทำยังไง ก็ไม่เป็นไรก็ใส่ไปสักร้อย pip นะครับระยะห่างเอาสักสิบ pip ต่อไม้แล้วก็ไม่ต้องเยอะ การสักหกไม้อย่างเงี้ย เนี่ยนึกออกไหม คือมันย่อขึ้นไปเราก็ต้องได้ของลงมาเราก็ต้องได้ของแต่เราไม่เข้าเลยนะครับ เราไม่เข้าเลยเห็นไหม เอ็ม สิบห้า มองไม่เห็น pending ด้วยซ้ำ เห็นไหมถ้าเราทำตามระบบไปพันจุดย่อเข้าไปพันจุดอย่างน้อยก็ต้องมีเอฟเฟกต์กระชากลงมาแหละครับถ้าข่าวอ่ะแต่ถ้ามันลงมาเลยเราก็ได้ของเลยนะอธิบายไปสั้นๆเคลียร์นะดูทั้งซ้ายทั้งขวาเมื่อกี้มันอธิบายยาวไปโอเคครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ